สวัสดีครับ
ลองดู
สวัสดี FC ช่องบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ วันนี้อยู่ที่ ร้านทุเรียนตลาดเฮียรักครับ
นุ่มไปไหม
ตลาดธารากร
นุ่มไปนะครับ
มาดูลูกค้าเจ้านี้จัด4ลูก ดูครับดู
ได้ไหม
เจ้านี้4ลูกครับผม
ชื่อสิถ้าเราไปเราจองเราไม่เอา
เวลาการปอก
แต่ว่าไม่เคย ลอง ไปกินลองที่ไป เจ้าของโรงงานนะ สาหร่ายชื่อสาหร่าย สวยน่ารัก
ยังดีได้ไง บางทีร่มมันอันนี้มัน อย่างนี้ลงมานี่ดูทางนี้ รอบสองเลย มีตังค์ซื้อร่มใหม่ ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย ดี ที่จะบังแดดให้เฉย
ห้องแบบเป็นสี่เหลี่ยมบ่เอาบ่คือมันพื้นที่บ่พอครับ มูสี่เหลี่ยมแม่
ว่า
ที่สี่ขาแม่
บอกพ่อครับ
อ๋อพื้นที่มันน้อยพอเนาะมัน กินถนนเตี้ย
ถ่ายรูปให้เราด้วยดิ
เหลืองมากเลยโอ้โห สวยเหลือง
มีอย่างนี้ด้วย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ครั้งหนึ่งนานๆมา
ออกแดดสีสวยมากเลยอ่ะ
กับสมการรอคอย
ออกแดดสีสวย
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
เอา ไม่ก็เราก็ต้องเราก็กินหวานกรอบต้องแบบ เขาไม่พอใจอะไรเราก็แบบ
เจ้านี้4ลูกครับ ลูกค้าบอกว่ารอชั่วโมงหนึ่งแล้ว จัดไปเลย4ลูก
น่าจะ160ใช่ไหมโลละ
วันนี้190ครับ นี่รักบอกครับ
สีน่าอร่อย
ไปโอ้โห จะของสูงอยู่ ของสูง ท่านลูกค้า
ขายดีมากครับร้านนี้ครับ
อะไรนะ สามี3โลเลยเหรอ สามีมันก่อนเราซื้อเราแล้วเราถ่ายรูปส่งไปให้สามี
4 ขวด มีเช็คซึม มีค่ะส่งให้พรุ่งนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะโอนตังได้เลยค่ะ
เอาที่อยู่ด้วย
รอบสองแล้วเลยพี่
999/59
ตอนนี้ของเฮียคิวที่ 34ใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อนวลจันทร์เบ
นวล
เรามาซื้อไปอาทิตย์แล้ว
ชอจันเลน
ซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ก่อน
อะไรนะ
999/59
999 9 3 ตัวทับ59
จะมาหลายวันแล้วไม่ได้มา
yes หมู่บ้านแก้วการ
ว่า หมู่บ้าน
แก้วการ
โล190ครับ
แก้วการยังไงอ่ะ
การกอกา
การกอ
ก่อน
กออานอการต่อเต่ากะลาน
เต่า หมู่บ้านแก้วการแล้วอะไรต่อ
วัชรพลซอย8
ถนน
ถนนวัชรพลค่ะ
วัชรพล ซอย
ซอย 8ค่ะ
8 แล้วก็
ถนนก็วัชรพลค่ะ
แขวง
แขวงคลองถนนค่ะเขตสายไหม
ซอย
34 ค่ะ 34
35หรือ 35 ด้วย
เรียกสีดำมาท่า
34ค่ะ
34 ค่ะ
คิว 34
34กำลังปอก
แขวงคลองถนนเขตสายไหม
เขตสายไหมค่ะ
ส่งเรียบร้อย
สายไหม
สีดำเยอะ
กรุงเทพ
กมรหัส
มันจะสรุปลงมา ยังดีเข้าใจปะ
10220
มือวะ
จัดไปยาวๆครับ
มือเศร้าเลยลงมาท่าเศร้าเลย
วันนี้ครับ
ท่าตรงนี้
สำหรับ FC ที่เข้ามาดูใหม่ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
น้ำเศร้าไหม ท่าไปกลางแดดเลย
ช่องบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยว อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อแจ้งเตือน
เราสั่งของ
อ๋อโอเคใช่ไหมแล้วก็ส่งหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยว
ใช่เหรอ
พี่อันนี้เท่าไหร่นะลูกกี่โล
เอาโอนเงินให้
เมื่อวานฝนตก
สามเท่าไหร่นะ
เราสั่งเหมือนกัน
คนเยอะไหม
โอเคใช่ไหม
32เนี่ย
น่าอันนี้น่าจะ31ป่ะ
อันนี้น่าจะ30
ใช่ครับมี31 32 33 32 2ลูก
เบลเอาเปลือกเล็กที่ใส่ไปได้จะได้รู้
นี่34
นี่ก็ได้
ใส่ไปจะได้รู้
ที่เขาหมายไว้ไงแสดงว่ามีคนฝากซื้อ
ซื้อไปฝากเขา
อ๋อ
ต้องมา
ไม่เขา
อยากดูเปลือกมันไงว่าบางไหม
ไม่ใช่ เขาจะได้รู้ว่าอันไหนกี่กิโลให้ใคร
อ๋อเหรอ
เออค่ะ
อ๋อ
โคตรสวย
โอ้ไปถูกแดดเป็นแสง
ครับ
สวยจริง
แสบ
ส่วน
เนื้อดีอะเนื้อแห้งเลย
ตาเลย
ๆไม่ทุเรียนระยองขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ช่วงอะไรพี่จะได้ติดตามไง
บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับผม
เบาที่คน
พากินพาเที่ยวด้วยนะครับ
ไปกินไปเที่ยว
ครับผม
เขาขายขวดเท่าไหร่ร้อย เมื่อกี้เนี่ยร้อยเท่าไหร่ 165หรือ 100 700เท่าไหร่
เบล ดูนะเดี๋ยวไปซื้อผักชีก่อน สวยนะ
จะได้รู้ราคารวม
ผักชีอย่างเดียวใช่ปะ
ใครดีไม่ดีสังเกตดูเปลือกครับ
ขวดละ 650 บาท
ต้นหอมมาแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
ต้นหอมมาแล้ว
นี่ไม่
ทุเรียนโลเท่าไหร่
190 ครับ
แล้วก็ของเท่าไหร่กี่วัน
ต่อไปคิวเท่าไหร่เจ๊
35ครับรออยู่แล้ว
35ครับ
เนี่ยครับ
เหลืองสวยๆครับ
หมดยังหมดแล้ว
ลบเล้ามาหลายวันแล้ว
อ่า
นะ
นู่นน่ะแต่ว่าหนูอะไม่ว่างอ่ะจะต้องมากับหนู
ไม่เอา
เอาแบบทุกกำลังดีแบบไม่นิ่มนะสองลูกแล้วก็แกะแล้วก็ แกะแล้วเป็นภูอยู่อ่ะไม่ต้องแกะเองสองลูกอ่ะ
จัดไปอีก2 ลูกครับ
แล้วพี่เดี๋ยวพูดนึง
เกือบไปแล้ว
เพื่อ
ลบเล้ามาหลายวันแล้ว วันนี้ว่างก็เลยมา
สุกไม่นิ่ม สุกพอดี
เนี่ย
นี่อยู่แถวไหนคะพี่เนี่ย
พอดีกินอ่ะฮะ
ไม่เละ
เนี่ยไม่เละอ่ะ
ไม่แข็งมากเอาง่ายๆเนาะ
อู้ ถูกมาก
ปลาเนี่ย
ได้แบบผมดูรู้สึกมันนิ่มๆไปหน่อยเปล่าไหนคุณลองแตะดูดิ
ไกลกว่าเราเยอะเราคิดว่าเรามาไกลแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวที่ห่าม
ซื้อไปอาทิตย์ก่อน
ฮะห่ามเหรอ
แล้วก็มา
แสดงว่าติดใจใช่
ห่ามดี
เออเฮียเอา
ไหมพี่
อร่อย
ๆฮะ
ห่ามกี่ลูกนะ
งั้นเราก็คงมาไม่ผิดหวัง
เอาเอาห่ามหนึ่งลูกก็คือแบบกรอบนอกนุ่มในอะใช่ป่ะนี้
ชุดนี้
ฮะ
แล้วก็แฟน
4ลูกเสร็จ
เนี่ยเหรอ
ที่จะให้ส่งไป
ไปแล้วนะ
โอ้ทำไมมันแข็งเลยอ่ะ
นครสวรรค์
โอ้ my god ซื้อเป็นลูก
เออเอาเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้อ่ะผมเอาด้วย
ใช่แต่ว่ายัง
โอเค
พรุ่งนี้กินได้ป่ะนี้
กินได้พรุ่งนี้เลยครับ
แล้วก็อันนี้แบบไม่แกะนะคือ
ได้ไหมยัง มาแล้วค่ะ
โอเคกินไป
แล้วนอกนั้นก็เอา พอกินอ่ะไอ้ กินวันนี้สามลูก
เดี๋ยว
สรุปว่าเป็นสี่ลูก
อ้วนแก้วนะ
สี่ลูก
โอ้โหเจ้านี้ก็
กรอบนอกนุ่มในนุ่มหนึ่งลูกหนึ่ง
ได้เฮียได้
คิวนี้ก็จัดไปอีก4ลูกครับ สุดยอดจริงๆเลยรวยรวยรวย
พอดีนะพอดีไม่เอาเละไป
ได้เฮียได้ นี่ขาสุกพอดี
โอ้โหเหลืองสวย
โอเคอ่ะ
ไปลูกลูกกี่ลูก
เหลืองสวยมากเลยครับ
เอาสี่ลูก
สองแล้วเอามาอีกสามเอามาอีกสองลูก ได้หมดเลย
เหมือนกับที่เราไปตลาดอบนั่นแหละมาจากหลายที่เหมือน
ได้เหรอนี่ได้เหรอ
พอดีเฮียแห้ง
กันบางทีก็อยากมาเห็นร้านอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้เละไปหน่อยนี่
ๆนิ่มไปไหม
นิ่มเลย นิ่มเลยเนี่ยกดแล้วนิ่มลงไปเลย
ไป
นิ่มไปลูกนี้นิ่มไป
เล็กๆเลยนะ ของเฮียเลย
คัดไซส์อยู่ครับ4 ลูกครับเดี๋ยวปอกทีเดียวครับ
คืออะไรอ่ะ
จิ้มทุเรียน
ก็บอกพี่เขาสิว่าจะเอาลูกไหน
ใหญ่ไปไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ใหญ่โอเคได้
นี่กรอบหวาน
แข็งไหมบ่ครับนะ
แม่นครับ กรอบๆหวาน
เมื่อกี้แม่นี้ต้องการันตีด้วยไงถ้าไม่ดีก็ไม่ให้ลูกค้า
ได้
ไม่งั้นลูกค้าก็จะมาไกลขนาดนี้
ๆก็รู้แล้ว
แบบไม่ต้องใช้ไม้เลยนะครับ ใช้มีดเคาะเอาครับ
พ่อค้าใส่ตะกร้าอีกไหม
นี่ไง
ฮะทุเรียนอะใส่ตะกร้าอีกไหม
อะไร จะขึ้นไปเหรอ ก็มาห่อดิก็ให้ลุกขึ้นไปดิ
ไม่จะเอาอีกลูก
มาห่อสิเหรอ เอาแล้วแต่ทำแล้วก็ทำ
เออเอาเรื่องนี้โอเค ใส่แล้วสองแล้วใช่ไหม อันนี้เปล่านี่
ใช่ไงใช่2 3 3อีกลูกนึง
สี่
อีกลูกนึงเอามาอยู่ปลาคิวก็ได้แค่
โลเท่าไหร่อ่ะ
190
สี่ลูกครับคิวนี้สี่ลูกคิวที่แล้วก็สี่ลูกครับ
เอาทุเรียนเก็บแบบนั้นเลย
จัดเต็มๆครับ ดูกันยาวๆครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกด
โอเค
สี่ลูกนะแปะ
ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
สี่ลูกแล้วก็
แกะไปสาม
ไอ้
ก็ได้นะครับผม
อะไรนะ
แกะไปสามลูก
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม
ไม่ใช่แกะคือแบบกรีดแล้วก็เก็บอยู่ในภูมันอ่ะกรีดอยู่ในภู
โอเคทุกลูกเลย
กินร่องกลาง
ฮะ
ทุกลูกเลยไหม
ไม่ใช่ เอาเป็นภูน่ะสองลูก ไอ้กรอบลูกตรงไหนก็เป็นสามลูกแล้วก็เอาแกะแบบกินวันนี้ลูกหนึ่งแกะ ใช่ไหมเพราะว่ากินวันนี้สามลูกถูกไหม
กินวันนี้นะ
สามลูกแกะลูกหนึ่ง
ไอ้ลูกกินวันนี้ทำยังไง
อันนี้แกะแกะ
โอเคครับ
นอกนั้นก็แกะเป็นภูอ่ะบอกกับเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ
ช่างเลยวะไอ้ช่างไปจดไปได้จดไปเรื่อยๆ2 โล 6 อ่ะ3 โล
ยังค่ะเราไม่มียางสำรองนะ
3 โล 1
ไปซื้อเลย
ไอ้2 โล 6
จัดไปครับเจ้านี้สี่ลูก
แกะตรงนี้แกะนะ
แกะเลย
ดูครับสี่ลูกนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
2,000เท่าไหร่นะ100
โอ้สวยดีครับงามงามงาม ครับผม
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นพักบ้างพักบ้างไม่มีเบรกเลยเหรอ
กินน้ำกินท่าวันพอค่ะ
เบรกไม่ได้ปะ ลูกค้ารอเยอะ แม่ค้า
<laughs>
ให้ลูกไปเก็บดีไหม
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ให้คนเก็บไปเก็บดิตัวเองห่อไว้ก็มาห่อ จะให้คนห่อไว้ไปเก็บแล้วก็คนเก็บมา มันทำงานคนละแผนกไม่ได้
เราแผนกโอ้มีแผนก
คนนี้เก็บไป
อ๋อ
คนนั้นห่อไว้
อ๋อ
คนห่อไว้ไปเก็บ
คิดตังค์นี้ก่อน
มา
มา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 ก่อน
อันนี้แบบกรีดให้มันอยู่ในภูนะ
ได้เฮียได้
ไม่
แต่แยกออกจากลูกไหม
แยกจากลูกนะ
หามพี่มันหาม
เดี๋ยวทอนให้353
ครับไม่เป็นไร
ผมเลย
คลิปนี้ยาวๆครับผม นี่ครับ ดูลีลาการปอกไปเรื่อยๆครับผม
ทอนเท่าไหร่นะ 300 เท่าไหร่นะ
ลีลาการปอกของเฮียรักครับ อยู่ที่ รามคำแหง166ครับผมตลาดธารากรครับอยู่ข้างเซเว่นครับผม
เออ มันต้องอย่างนี้
มาแล้วมือห่อมือหนึ่ง
แล้วลูกที่ กรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวต้องบอกผมนะลูกไหนได้แยก
เดี๋ยวเขียนใส่ถุงให้เฮีย
นะ
เดี๋ยวเขียนใส่ถุงให้ ลูกหามอ่ะเฮียหามกินพรุ่งนี้อ่ะ
ลูกหามอ่ะ กินพรุ่งนี้
เฮียนั่งรถอะไรมาวันนี้
ขับรถมาดิไม่ไหวแล้วโอ้โหรถติดมากเลย
มาจากไหนครับเนี่ย
ประชาชื่นครับ
อ๋อ
เนี่ยโทรมาหลายครั้งแล้ว
ไม่มีคนไปส่งอ่ะต้องมาเองเนี่ย
ไลน์แมน
ไม่เห็นมีอะไรมงไลมอนกงแกร็บก็ไม่เห็นมี
ส่ งไลน์แมนวะพี่
ไม่มีบริการเลยอ่ะโอ้โหต้องมาซื้อเองอ่ะ
ขนาดหน้าร้านยังปอกไม่ทันเลย
มันเก็บเองเฮียเนี่ยเห็นไหมไม่มีเวลาเรียกรถไม่มีเวลาไปส่งใคร
หน้าร้านยังปอกไม่ทันเลย
ใช่ครับ
กุ๊กไก่ต้องมาทำได้แล้วไม่เห็นมาทำนาที
กล้องแล้วฮ้อนแบบ
ว่า
เออ
ผ่อนคือกัน
เอาไปให้ได้ก็ฮ้อนเด้
คือกัน โกโปร8คือโกโปร8เก็ตนะ
เออ
เก็ตหรือ8
หยิบไปบุ
ก็ยังนี่เพิ่ง สองลูกเองไม่ใช่เหรอ
ว่าใส่เก็ตหรือ8
อ๋อลูกที่สาม
เจ็ด
นี่ผมหนึ่งสองสามมีอีกลูกหนึ่งลูกที่สี่
อ๋อ
อุ้ยสี่ลูกเลย
4 ลูก
แล้วก็อันไหนตัวลงอันไหนหามลูก
อันนี้ห้ามเดี๋ยวเขียนใส่ถุงให้เฮียกรอบนอก
โอเคแยกนะ
ห้าม
335 บาทครับ
เขียนไว้นะห้ามนะใส่ถุงไว้
ไหนลูกไหน
นี่ในลูกสุดท้ายเนี่ย
สวยๆครับเนี่ย
ครับ
ผ่าล้างไหมเฮีย
ฮะไม่ผ่า
เฮียครับโทษทีนะครับ
ครับ
ครับ
วันทอนก่อนนะคะ
จัดไปยาวๆครับ
ต้องบอกว่าเห็น พี่ถ่ายรูป
เออคนเก็บไปข้างบนนะ
งาน
ไอ้คนเก็บไปก็เอาเนี่ย
พ่อค้าคนที่ไหนเนี่ย
คนขอนแก่นครับ
อยู่ อำเภออะไรครับขอนแก่นเนี่ย
อุบลรัตน์
โอ้ ไก่อยู่นึกว่าแถวบ้านนึกว่าอยู่เมืองพ้นเนี่ย
ท่องเล่าดีเลย ท่องอะไรนะลืมไปแล้ว
บ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวครับ
บ่าวนิพนธ์พากิน
ก็อยู่นี่ละสองน้องสองห้องนี่ละ
เสร็จแล้วคิวต่อไปครับ
ครบแล้วเหรอสี่ลูกไม่ปอกเร็วอ่ะสองเพิ่งปอกไปสามลูกเองไม่เหรอ
ครบสี่ลูก
หวานกรอบ
แป๊บเดียวครับครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่
เอ้ยเอา กรอบนอกนุ่มในสองลูก
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมา
ติดตามรับชมครับ
ครับป๋า
ใหม่
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ครับ